สบายดีพี่น้องมาพ้อกับเราคือเก่านะจ้า มื้อนี้เราก็อยู่หน้าไอคอนนะจ๊ะเนาะ กำลังสิย่างไปโลตัสอยู่ไอคอนจ้ะพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศล่าสุดนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ก็รถติดอยู่ได้พี่น้อง แถวไอคอนปกติก็รถติดอยู่แล้ว บรรยากาศยามแลง สะพานเจริญนคร มีรถ BTS นำเนาะจ้ะเนาะ มาสะดวกสบาย เจริญนครรถ BTS อันนี้ศูนย์ความงามเปิดใหม่แล้วจ้ะ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ห้างไอคอนสยามเพิ่นเปิดใหม่โลตัส สาว ร้านนวดนั่น ฮอดเรียบร้อยพี่น้อง ห้างโลตัสเปิดใหม่ หม้องจอดรถก็มีเนาะจักรยาน ทางเข้ามีสองหม้องเนาะพี่น้อง เข้าเลย โอ้บรรยากาศเย็นๆค่ะ มีศูนย์อาหาร ชั้นบนก็มี แต่ว่าเราสิลงชั้นใต้ดิน ไปกินไอติมพี่น้อง คนหลาย ร้านน้ำเหรอ จัดร้านได้สวยมาก ลงชั้นใต้ดินนะ ชั้น B1 สำหรับเอารถเข็นขึ้นมาก็ได้นะ กะสิประมาณนี้นะ เราก็หยิบรถเข็นได้ทางนี้เนาะ พวกของใช้มีเบิดเลย แล้วก็ ลงมาก็เห็นไอติมแล้วพี่น้อง8 บาท นี่ไอติมโคน แต่เราก็สิไปย่างเลาะเบิ่งซะก่อนเนาะ หอมทุเรียนพี่น้อง มีทุเรียน น่ากินมาก ราคาตามป้ายเลย
ซื้ออาหารสดที่ไหนๆก็เหมือนกันจริงเหรอ
ไม่จริงครับ เพราะที่โลตัสอะไรที่สดไม่ปลอดภัย อาหารทะเลสดปลอดสาร
เขาเจ้ากำลังผ่าพี่น้อง
จากสารเคมีตกค้างไร้ฟอร์มาลีน
โอ้ยหล่นแล้ว ใส่ให้แม่ฉีด
หมูสดไม่ใช่สาร
สิพาพี่น้องมาเบิ่งตอนเขาเจ้าผ่า <laughs> บ่เห็นซ้ำอะนะ
ซื้ออาหารสดที่ไหนๆก็เหมือนกันจริงเหรอ
ไปเบิ่งทางนี้นะพี่น้อง พวกผักพวกหยังก็มีเบิดเนาะ เขือทอกเขือเทศมะกอกกรีขิงขอกขามีเบิดพี่น้อง ส้มเลมอนผักตำสุกี้ ผักบุ้งทุ่งนา ข้าวโพดมีครบค่ะ เห็ดเข็มพี่น้อง ข้อยคืออยากกินแกงเห็ดเข็มเนาะ ราคา32 บาทลดเหลือ29 บาท เอาอันน้อยหรืออันใหญ่เนาะบาทนี้ เอาใหญ่เลย เห็ดเข็ม เต้าหู้ก็มี วุ้นเส้น พวกไส้กงไส้กรอกอัด มีเบิดพี่น้อง มีหมดทุกอย่างสะดวกสบาย สำหรับมาม่านะผู้ใดมักกินมาม่าโอเคแซ่บๆพี่น้อง มีชูลงชูรส กระเทียมพริกไทยชูลงชูรสซีอิ๊วน้ำปลาข้าวทรงข้าวสารมีครบจ้ะ โอ้ยมาโปรโมทนะพี่น้องพามาเบิ่ง โยกงโยเกิร์ตพวกนมเนาะ ป๊าดคักอีหลีพี่น้องนม กะล่อนใหญ่ๆ โซนดอกไม้ มีไข่ กุนชงกุนเชียง หมูยงหมูยอ หมูหวานมีหมดจ้ะ อาหารทะเลก็มี กุ้งสด แซลมอน ปลาฉบะ ขนมปลานิลมีเบิดพี่น้อง ราคาตามป้ายเลยจ้ะ ปลาหมึกกงหมึกกรอบ หมึกยักษ์ มีหมด เนื้อปลางามงาม อกไก่สวยมาก เนื้อแพะมีหมด เกรดดีมากเนื้อ เบคอน มีครบทุกอย่าง ต่อด้วยขนมเล อันนี้เป็นแหล่งข้าวสาร ข้าวกล้องมีหมดนะจ๊ะ ทุกยี่ห้อ มาทางนี้ส่วนใครที่ชอบกินน้ำอัดลม น้ำอัดลมก็มีนะพี่น้อง เพราะว่าสิเป็นโค้กโคลา เป๊ปซงเป๊ปซี่มีเบิด ด้อมใดก็มีเบิด สำหรับคนที่รักสุขภาพ ดัชมิล ดีน่า งาดำ เลมีหมดจ้ะ โอ้ จัดมาทางนี้พี่น้องสำหรับคน ใดที่มัก เฮฮาสร้างสรรค์ ดูดีหรูหรามาเฮาแฮงเลย โอ้สวยมาก
ใสกุ้งหัวไม่หลุดต้องปลอดภัยจากสารเคมีตกค้างไร้ฟอร์มาลินผ่านเนื้อสัตว์ต้องปลอดภัยจากสารเคมีหมูสดไม่ใช้สารเร่งเนื้อแดงไก่สดไม่ใช้สารเร่งโต ผักสด
เนื้อแบบเน้นๆเลยพี่น้อง
สวยต้องปลอดภัยจากสารเคมีและยาฆ่าแมลง เรามั่นใจ อาหารสดอร่อยต้องปลอดภัยที่โลตัส อะไรที่สดไม่ปลอดภัยเราไม่ปล่อยผ่านอาหารทะเลสดปลาตาใสกุ้งหัวไม่หลุดต้องปลอดภัยจากสารเคมีตกค้างไร้ฟอร์มาลีนผ่านเนื้อสัตว์ต้องปลอดภัยจากสารเคมีหมูสดไม่ใช้สารเร่งเนื้อแดงไก่สดไม่ใช้สารเร่งโตผ่านผักสดผลไม้สวยต้องปลอดภัยจาก
มีหลายขนมเลยพี่น้องมันมีแต่ขนมแซ่บๆ สุดยอดมากๆเลย พวกถั่วก็มีนะ น้ำตาล ລວດລາຍ.
คิดว่ามันเป็นอันนั้น แต่มันคนละ
ເສັ້ນມາ ນົມພີ່ນ້ອງ. ກະດາດທິດຊູພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີຫຼາຍແບບຫຼາຍສະໄຕ ຜູ້ໃດມັກແບບໃດເບິ່ງເອົາເດີ. ອັນດຽວບໍ່ ຫຼືວ່າຊິຍົກແພັກຍົກລັງ ມີເບິດເນາະ. ນະ ຄຸ້ມຄືຫຍັງນີ້ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄົນທີ່ຊິເອົາໄປຂາຍເນາະ ແນະນຳເລີຍ ຊື້ແບບນີ້ໄປຂາຍ ໄດ້ກຳໄລຫຼາຍແນ່ນອນເນາະ. ຫຼືວ່າແບບກ່ອງກໍມີ ສະກອດ. ເປັນຕາແຊບແຮງພີ່ນ້ອງ.
สวยมาก พาพี่น้องเลาะเบิ่งจักคราวเนาะจ้ะ แล้วก็สิเมือแล้ว เรียบร้อยพี่น้อง ได้ของเรียบร้อยแล้วจ้ะ กำลังกลับพี่น้อง
การเดินทางอย่างสะดวกสบายด้วยโอกาสและเรือ พร้อมมีวันบริการแม่น้ำเจ้าพระยาและกรุงเทพมหานคร ให้คุณดื่มด่ำกับความสวยงาม
สะดวกสบายแฮงพี่น้อง
เพลิดเพลินไปกับไอคอนสยามและ ICS Lifestyle Complex ที่เพิ่มความสุขให้กับทุกการเข้าพัก มาพบกันที่ Hilton Garden Inn Bangkok Riverside นะคะ
ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สบายดีทุกคน